มาตาสุเล ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง ปราทัง ขมัตุโนปันเต มาตาสุเล ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง ปราทัง ขมัตุโนปันเต มาตาสุเล ปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง ปราทัง ขมัตุโนปันเต อันดอกไม้ จะเพิ่ม ว่าตาม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามอย่างนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่าน จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่ พระนิพพาน อันออกไป กราบ มีอย่างสอนบอกสอนเอาเรื่องวันนี้ มีอย่างที่บอกกับลูกกับนาคบอกเอาสอนเอา
ขอขมาบิดามารดานะครับ
บอกให้บอกให้เว้าให้ว่า ลูกสิบวชแล้ว
เรื่องตั้งใจมันได้เด้อ
เอาบัดนี้จับขาคุ้มกันจับขาคุ้มกัน เอาจับต่อกันจับต่อกัน จับขาจับขาต่อที่กันเอาสิเกิดสัญญาณพนมมือแล้วจะยื่นมือไปเด้อ เอา
รับต่อคนนะคะ
ยื่นมือไปสาธุ
สาธุ
การลงไปนะ
ก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ของการบรรพชา เป็นสามเณรก่อนนะครับ แล้วค่อยอุปสมบทนะครับ